ถังซานภาค3ตอนที่936ฉันจะไม่เสียมันไป มีเหตุผลว่าทำไมไม่มีใครเข้าคิวที่หน้าต่าง1 2และ3ข้อดีทางทหารของกองทัพเทพเทพโลหิตคำนวณจากคะแนนโดยพื้นฐานแล้วส่วนหนึ่งของอาหารจากหน้าต่าง1จะเทียบเท่ากับบุญทางทหารที่คุณจะได้รับจากการรบที่มีความเข้มข้นต่ำพูดง่ายๆก็คืออาหารจากหน้าต่างหมายเลข1ก็เพียงพอแล้วที่จะเลื่อนระดับทหารชั้น3ให้เป็นทหารชั้น2แม้ว่าการเลื่อนขั้นทางทหารแต่ละระดับจะมีความแตกต่างกันอย่างมากแต่คุณก็สามารถจินตนาการได้ว่าอาหารที่หน้าต่างนี้มีราคาแพงแค่ไหน แม้ว่าโรงอาหารจะต้องรับราชการทหารเพื่อซื้ออาหารแต่ปริมาณอาหารก็มักจะใหญ่มากและส่วนหนึ่งก็เพียงพอที่จะสนองความต้องการของคนกินจำนวนมาก แต่ขณะนี้มีการจัดแสดงมากกว่า10เล่มแล้วแม้แต่เจียงหวู่ซึ่งเป็นพันโทอยู่แล้วก็ยังทนไม่ได้ เจ้าหนูคุณกำลังทำอะไรอยู่เจียงหวู่อยู่พูดด้วยความโกรธ ถังวูหลินหันไปมองเขาด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสาและพูดว่าท่านเจ้าข้าท่านไม่ได้บอกว่าอิ่มแล้วหรือ เจียงหวูอยู่หยุดชั่วคราวและพูดว่าการมีเงินเพียงพอก็ถูกต้องแต่คุณจะเสียมันไปไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าการทุจริตและสิ้นเปลืองเป็นอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด ถังวูหลินพูดอย่างจริงจังทันทีท่านไม่ต้องห่วงฉันจะไม่มีวันเสียมันไป คุณทำเสร็จแล้วเหรอ ฉันขอเตือนคุณว่าอาหารในหน้าต่างหมายเลขหนึ่งนั้นเต็มไปด้วยวิญญาณสวรรค์และโลก มันมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างยิ่งอย่าพูดว่าคุณกินมากไม่ได้เลยแม้ว่าคุณกินได้ย่อยได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่กลัวจะฆ่าเธอเหรอ ถังวูหลินยิ้มและพูดว่าท่านครับ เรามาเดิมพันกันใหม่ว่าถ้าผมกินเสร็จได้มื้อต่อไป ออกไปจากที่นี่ใครก็ตามที่เดิมพันกับคุณควรถอยออกไปทันทีเจียงหวูมีท่าทีหงุดหงิดเล็กน้อย เสียงแผ่วเบาดังมาจากหน้าต่างหมายเลขหนึ่งขายไปแล้วและจะไม่คืนผู้บังคับบัญชาเจียงแค่จ่าย ดังที่คุณพูดคุณยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ มุมปากของเจียงหวูอยู่กระตุกการจะเลื่อนตำแหน่งจากพันเอกเป็นพันเอกต้องใช้คุณวุฒิทางการทหารที่สูงมาก เขาออมเงินมาปีกว่าแล้วและตอนนี้ยังขาดอีก2 ใน 3บุญทหารที่สะสมไว้ก็หมดไป1 ใน 10คงจะแปลกที่จะไม่รู้สึกเป็นทุกข์ ถังวูหลินไม่สามารถสนใจเขาได้อีกต่อไปเขาจึงยืนอยู่ข้างหน้าต่างและเริ่มรับประทานอาหาร เขาไม่รู้ว่าอาหารเหล่านี้ทำมาจากส่วนผสมอะไรแต่เขาแค่รู้สึกว่ารสชาตินั้นยอดเยี่ยมเกินไปไม่แย่ไปกว่ามื้ออาหารที่คุณมู่เย่ทำอย่างแน่นอน โดยเฉพาะนกชนิดหนึ่งที่มีน้ำเกรวี่ที่สดและนุ่มมากซุปนี้อร่อยมากจนคนดูเหมือนจะกินด้วยลิ้น เจียงวูหยูจ่ายบิลอย่างไม่เต็มใจแต่เมื่อเขาหันกลับไปมองถังวูหลินด้วยความโกรธใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวก็แข็งค้างทันที เพราะในช่วงเวลาที่เขาต้องจ่ายเงินอาหาร3มื้อจากโรงอาหารอันดับหนึ่งก็หายไปแล้ว ถังวูหลินกำลังทำงานอย่างหนักกับอันที่ 4น้ำซุปชามใหญ่สำหรับนกวิญญาณหิมะต้องใช้นกวิญญาณหิมะทั้งตัว ในขอบเขตการมองเห็นของเจียงวูอยู่ขาของนกเข้าไปในปากของถังวูหลินและวินาทีต่อมากระดูกก็คายออกมาชามซุปเพียงไม่กี่ลมหายใจก็ว่างเปล่าแล้ว เขากินเร็วและดูไม่หยาบคายเลยแค่รู้สึกเหมือนเป็นการผ่าตัดที่คล่องตัวตราบใดที่เขายังงุนงงเขาก็กินอีกส่วนหนึ่ง เจียงฉีเย่และหลงหยูเสียที่อยู่ห่างไกลก็ตกตะลึงเช่นกัน ผู้ชายคนนี้กลับชาติมาจากความอดอยากหรือเปล่าไม่ว่าเขาจะหล่อแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถกินแบบนี้ได้เจียงฉีเย่กลืนน้ำลาย มีรอยยิ้มขี้เล่นที่มุมปากของหลงหยูเสียถ้าฉันจำไม่ผิด ฉันจำได้ว่ามีคนเพิ่งเดิมพันบุญทหารของคุณเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่คุณสามารถขอเงินกู้จากฉันคุณไม่เพียงแค่บอกว่าแหกกฎไม่ได้แล้วคำนวณตามดอกเบี้ย 100% ทุกเดือน ไม่อยู่เสียเจียงฉีเย่กรีดร้องฉันจะล้มละลายแล้วอย่านะเขาสั่งสมบุญคุณทางการทหารมาเป็นเวลานานเพื่อเลื่อนยศเป็นพันตรี พระเจ้า คุณไปเจอสัตว์ประหลาดแบบนี้ที่ไหนอะไรนะฉันจะทำอย่างไรคุณต้องช่วยฉันหรือจะขอความเมตตาจากเขาก็ได้อย่างไรก็ตาม คุณพาเขาเข้ามา หลงยู่เสียยักไหล่ฉันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉันทำร้ายตัวเองและฉันก็อยู่ไม่ได้คุณสามารถขอพรได้ เมื่อเจียงวูอยู่ดูถังวูหลินกินอาหารทั้งหมดในโรงอาหารอันดับหนึ่งปากของเขาก็ใหญ่ขึ้นมากแล้ว จากนั้นเขาเห็นถังวูหลินเดินไปที่หน้าต่างหมายเลขหนึ่งและถามเชฟที่อยู่ข้างในว่ามีอีกไหม ไม่นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้หัวหน้าพ่อครัวในโรงอาหารหมายเลขหนึ่ง กล่าว เจียงวูหยูสูญเสียเสียงของเธอคุณยังกินได้ไหม ถังวูหลินเดินไปที่หน้าต่างหมายเลขสองและพูดว่าหมายเลขสองก็ไม่เต็มใจเช่นกัน เป็นเวลานานแล้วที่เขากินมากแต่วันนี้เขากินมากแม้ว่าเขาไม่อยากให้จงวีอารมณ์ละลายแต่เขาไม่สามารถควบคุมปากของเขาได้ อาหารก็ดีพอและมีปริมาณเพียงพอเขาแค่รู้สึกว่าความเหนื่อยล้าในช่วงนี้หายไปแล้วร่างกายอบอุ่นและสบายอย่างอธิบายไม่ได้ นอกจากนี้ความเร็วของกระแสน้ำวนของชีและเลือดในหน้าอกก็ถึงขีดสุดแล้วและดูเหมือนว่าจะมีแสงคริสตัลจางๆกระพริบอยู่ตรงกลางของภายใน ถึงเวลาที่ต้องใช้พลังงานมากมายเพื่อเติมเต็ม สิ่งเหล่านี้ที่เพิ่งกินเข้าไปก็แทบจะย่อยได้ในไม่ช้า หลังจากกินอาหารมากกว่า1โหลจากหน้าต่างหมายเลข2ถังวูหลินก็หยุดและยิ้มให้เจียงวูเยซึ่งหน้าซีดเผือดแล้วแสดงฟันขาวของเขาขอบคุณครับท่าน เจียงวูหยูยืนอยู่ที่นั่นอย่างว่างเปล่าแผ่นหลังของเธอดูหดหู่เล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่ถังวูหลินทักทายเจียงฉีเย่และหลงหยูเสียอีกครั้งเขาก็ออกจากโรงอาหารและกลับไปที่บ้านของเขา เนื่องจากเป็นห้องทหารจึงไม่ค่อยดีนักมีพื้นที่ทั้งหมดเพียง10ตารางเมตรและห้องน้ำก็เรียบง่ายมากเช่นกันแต่ถังวูหลินพอใจอย่างน้อยเขาก็มีห้องอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่ร่วมห้องกับคนอื่น กู่เย่ฉันควรทำอย่างไรหากไม่สามารถติดต่อคุณได้ถังวูหลินกังวลเล็กน้อยแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเลื่อนยศเป็นพันตรีหลังจากผ่านไป4ปี หลังจากสะสมแต้มบุญทหารและเลื่อนยศเป็นทหารแล้วในเดือนถัดไปของการฝึกพิเศษคุณต้องคิดหาวิธีสะสมแต้มบุญทหารก่อน นั่งขัดสมาธิบนเตียงแล้วนั่งสมาธิตอนนี้เขาต้องยึดเวลาฝึกซ้อมอย่างหนักเมื่อเขาทะลุระดับ60เขาจะมีแหวนวิญญาณ 100,000 ปีทันทีและการฝึกฝนของเขาจะเพิ่มขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย การต่อสู้กับโมเหมยในวันนี้ทำให้ถังวูหลินตระหนักถึงข้อบกพร่องของตัวเองอย่างเต็มที่กำลังก็เพียงพอแล้วแต่ในแง่ของการแปลงพลังเป็นความเร็วฉันยังขาดอยู่ จะต้องเสริมความแข็งแกร่งในภายหลังไม่เช่นนั้นไม่ว่าพลังจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถโจมตีศัตรูได้มันก็ไร้ประโยชน์ ขณะที่ถังวูหลินกำลังนั่งสมาธิมีคนหลายสิบคนกำลังมองดูหน้าจอตรงหน้าพวกเขาในห้องต่อสู้ที่3ของกองบัญชาการกองทัพเทพเทพโลหิต ภาพบนหน้าจอแสดงให้เห็นกระบวนการปีนเขาของถังวูหลินหลังจากเข้าสู่เทือกเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลงยู่เสียก็อยู่ที่นั่นเช่นกันและเธอก็ยืนอยู่ที่ด้านหลังและผู้ที่สามารถนั่งที่นี่ได้อย่างน้อยก็มียศพันเอกหรือสูงกว่าและผู้ที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็เป็นนายพลสองคนที่มีดาวทั่วไป ทั้งคู่ดูมีอายุในวัย40และเป็นผู้ชายทั้งคู่คนหนึ่งสูงคิ้วหนาตาโตและรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาแค่นั่งเฉยๆเขาก็ให้ความรู้สึกสงบและศักดิ์ศรีแก่ผู้คน คนที่อยู่ข้างๆเขาสูงและเรียวและรูปร่างหน้าตาของเขาคล้ายกับหลงอยู่เสียถึง 60% ดังนั้นเขาจึงมีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดอย่างเห็นได้ชัด สมรรถภาพทางกายดีมากนายพลผู้แข็งแกร่งกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก หลงยูเสียกล่าวว่าใช่ฉันตรวจสอบข้อมูลแล้วและใช้เวลา8วันในการเข้าสู่เทือกเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อมาถึงค่ายและไม่มีวี่แววของการใช้พลังวิญญาณหรือจิตวิญญาณการต่อสู้เลยแต่ อะไรล่ะพลตรีที่ดูคล้ายกับเธอมากถาม หลงยูเสียกล่าวว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังพิเศษตามการตัดสินใจของฉันมันควรจะได้มาจากเลือด ต่อมาเจ้าหน้าที่ทั้งสองสามารถเฝ้าดูเขาในระหว่างกระบวนการประเมินเขาได้แสดงพลังประเภทนี้มันคือแปลกมากแต่ก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ตอนที่937ตกตะลึง นายพลร่างใหญ่หัวเราะและพูดว่าไม่เลวดูเหมือนเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเสี่ยวเสียที่จะแสดงความคิดเห็นเช่นนี้เอาล่ะ เรามาดูกระบวนการประเมินของเขากันดีกว่า หลงหยูเสียก้าวไปข้างหน้าและเปลี่ยนหน้าจอ แสงและเงาวุบวาบเผยให้เห็นฉากของเธอและถังวูหลินที่เข้ามาในโลกจำลอง หลงเทียนวู่เหลือบมองลูกสาวของเขาด้วยสีหน้าแปลกๆ เขาเคยได้ยินจากภรรยาของเขาว่าลูกสาวของเขารับคัดเลือกเป็นการส่วนตัวเพื่อประเมินในวันนี้ และให้การประเมินสูงสุดแก่เขาเฉพาะผู้รับสมัครที่มีคะแนนสูงสุดเท่านั้นที่สมควรให้คนจำนวนมากดูวิดีโอการประเมินด้วยตนเองเพื่อประเมินเกรดของตน ภาพเริ่มเปลี่ยนไปหลงหยูเสี่ยและถังวูหลินกระโดดลงไปในเหวและเริ่มเข้าไปในถ้ำ ถังวูหลินเดินไปข้างหน้าโดยถือแท่งเหล็กโดยมีแสงสีม่วงแวบเข้ามาในดวงตาของเขาเป็นครั้งคราว เขาถูกส่งมาที่นี่โดยนิกายถังแต่เขาเกิดที่เชรคดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้รอดชีวิตจากวิทยาลัยเชรคเหรอหลงเทียนบุรีตาลง อาจจะเขาพยักหน้าฉันไม่คิดว่าเชรคจะประสบภัยพิบัติเช่นนี้หลังจากมีข่าวมาหากเราไม่ปราบปราม ฉันเกรงว่าครอบครัวของเราที่มาจากเชรคจะฉันไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไปแล้วดูเหมือนว่าจะมีความไม่มั่นคงภายในแผ่นดินใหญ่ หลงเทียนวู่พยักหน้าเรื่องนี้แปลกมากไม่ง่ายขนาดนั้น ฉันคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับแผนกทหารผู้บังคับกองพันได้ไปที่แผนกทหารแล้ว และรายละเอียดจะมีให้เมื่อเขากลับมาฉันหวังว่ากรมทหารเองก็จะไม่เกี่ยวข้องไม่งั้นจะผิดหวังเกินไป คุณจะตัดสินตัวเองได้อย่างไร ผู้พันถอนหายใจบางคนคิดว่าโต้หลัวในปัจจุบันมีพลังเพียงพอแล้วการดำรงอยู่อย่างเป็นกลางของเชรคมักจะทำให้คนที่ทะเยอทะยานบางคนไม่พอใจ ไม่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้ก็ไม่สามารถทิ้งให้อยู่ตามลำพังได้รอกองทัพมาตัดสินใจกันเถอะ ฮะแม่ทัพใหญ่สองคนกำลังคุยกันและเหตุการณ์ก็เปลี่ยนไป หลงเทียนวู่ทำเสียงประหลาดใจเพราะเขาเห็นฉากในภาพซึ่งจู่ๆหลงหยูเสี่ยก็วิ่งไปที่ใจกลางถ้ำนี่ไม่ใช่การสร้างความยากลำบากในการประเมินเลยหรือ จากนั้นพวกเขาก็เห็นร่างของถังวูหลินติดตามหลงหยูเสี่ยโดยโบกไม้ยาวขึ้นลงฆ่าค้างคาวสี่เล็บทีละตัว ความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดนั้นดีมาก เขามีฝีเท้าของนิกายถังและเขาก็สงบและรวบรวมได้เป็นเรื่องดีมากที่สามารถทำได้เมื่ออายุ 21 ปีนอกจากนี้ความแข็งแกร่งของเขายังแข็งแกร่งมาก เขาสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายด้วยเพียงแค่ไม้เท้าเหล็กมันไม่ง่ายเลยที่จะมีค้างคาวสี่เล็บมากมายขนาดนี้หากไม่มีอุปกรณ์สนับสนุนอย่างน้อยก็อยู่ในระดับทหารชั้นสอง หลงหยูเสี่ยไม่พูดอะไรสักคำแต่ฉากเปลี่ยนไป ค้างคาวหกเล็บคลานออกมาและมุ่งหน้าไปยังถังวูหลิน สายตาของทุกคนก็เริ่มจริงจังเช่นกันค้างคาวหกเล็บมีพลังมากกว่าค้างคาวสี่เล็บถึง10 เท่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากพวกมันมีความสามารถในการโจมตีด้วยคลื่นเสียงด้วย คลื่นกระแทกแบบนี้ได้สร้างปัญหามากมายให้กับกองทัพเทพโลหิตในอดีตการโจมตีแบบเอลนั้นน่ารำคาญมากในบางครั้ง ช่วงเวลาต่อมาสีหน้าของหลงเทียนวู่เริ่มแข็งทื่อเล็กน้อยเพราะเขาเห็นถังวูหลินกอดหลงหยูเสี่ยไว้ในอ้อมแขนของเขาจากนั้นเอาชนะค้างคาวหกเล็บ หลงยู่เสวียหน้าแดงและอธิบายว่าพลังจิตของเขาแข็งแกร่งมาก เขาใช้พลังจิตของเขาเพื่อปกป้องฉันจากผลกระทบของคลื่นเสียง หลงเทียนวู่ไม่ได้พูดอะไรสักคำเขาเพียงอาศัยความแข็งแกร่งที่แท้จริงในการฆ่าค้างคาวหกเล็บเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในบรรดาทหารเกณฑ์อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็เริ่มที่จะค่อยๆล้มล้างความเข้าใจของพวกเขา เมื่อค้างคาวหกเล็บทั้ง3ตัวตายในมือของถังวูหลินเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ด้านหลังนายพลทั้งสองก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้เล็กน้อยมีการอภิปรายมากมาย หลังจากนั้นทันทีถังวูหลินก็ล้มลงและนำหลงหยูเสี่ยลงมา แต่เมื่อเขาเตะงูยักษ์ย้ายออกไปด้วยฝีเท้าอันวิจิตรงดงามและพลังที่น่าสะพรึงกลัวผู้พันอาวุโสทั้งสองก็ลุกขึ้นยืน สวย ป้าอันทำไมป้าอันถึงปรากฏตัวความยากแบบสุ่มของการทดสอบนี้สูงเกินไปน่าเสียดายเดิมทีฉันอยากจะดูว่าเจ้าตัวเล็กนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน เมื่อพวกเขาเห็นกรงเล็บยักษ์ปรากขึ้นแม้แต่หลงเทียนวู่และสวีเว่ยเทาที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็ขมวดคิ้ว ท่านคะ มันยังไม่จบหลงยู่เสียวออดไม่ได้ที่จะพูด ยังไม่จบเหรอนั่นก็คือป้าอัน จากนั้นพวกเขาก็เห็นฉากที่ถังวูหลินทุบตีป้าอันอย่างแรงมันเป็นการปะทะกันของพลังบริสุทธิ์และพลังแต่เกิดอะไรขึ้นกับรัศมีสีทอง เมื่อบ้านถูกหอกมังกรทองตอกติดกับกำแพงหินทั้งห้องสงครามก็เงียบงัน หากไม่มีศิลปะการต่อสู้หรือพลังวิญญาณตัวต่อตัวเขาจึงฆ่าป้าอันไม่มีชุดเกราะต่อสู้ไม่มีเครื่องจักร เขาทำโดยอาศัยความแข็งแกร่งทางร่างกายของตัวเองและพลังที่อาจเป็นเลือดของเขาเหรอ สิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าอัจฉริยะอีกต่อไป ในบรรดาคนทั้งหมดที่นี่แม้แต่ผู้พันอาวุโสมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถบรรลุผลแบบเดียวกันได้ น่าทึ่งมาก สวีเว่ยเทากล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก เวทมนต์จู่ๆหลงเทียนวู่ก็ลุกขึ้นยืนเพราะเหตุการณ์ยังไม่จบและในที่สุดปีศาจก็ปรากฏตัวขึ้น จากนั้นฉากที่ถังวูหลินต่อสู้กับโมเหวยด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาและปกป้องหลงหยูเสียด้วยร่างกายของเขาเองทำให้ทั้งห้องสงครามลุกเป็นไฟอีกครั้ง เช้าตรู่ เมื่อถังวูหลินตื่นขึ้นจากการนั่งสมาธิภายนอกยังคงมืดสนิทและกลางวันที่นี่สั้นกว่าตอนกลางคืนอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมองดูน้ำแข็งและหิมะนอกหน้าต่างและสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่สบายในห้องถังวูหลินก็รู้สึกเพลิดเพลิน ห่างจากความเร่งรีบและวุ่นวายของแผ่นดิน ในที่สุดภาระบนไหล่ของเขาก็โล่งใจไปมากแม้ว่าเขาจะปล่อยวางไม่ได้แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องกังวลกับแรงกดดันเหล่านั้นในขณะนั้น ความประทับใจแรกของเขาต่อกองทัพเทพโลหิตนั้นค่อนข้างดี ในเมื่อโตหลัวผู้หลงไหลได้ยอมให้ตัวเองมาที่นี่เขาจึงต้องมีเหตุผลของเขา มุ่งมั่นที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาและได้รับสถานะบางอย่างในกองทัพนี่คือจุดประสงค์ของการเดินทางของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากองทัพเทพโลหิตไม่ควรได้รับผลกระทบจากสหพันธ์นี้เป็นโลกที่ค่อนข้างอิสระ แม้ว่าจะไม่เป็นกลางเท่าวิทยาลัยเชรคแต่คุณสมบัติก็ควรจะสูงมาก เหตุใดกองทัพเทพโลหิตจึงอยู่ที่นี่ความรักที่มากเกินไปโตหลัวไม่ได้พูดอะไรถังวูหลินต้องคิดออกด้วยตัวเอง การเลี้ยงเมื่อคืนนี้ค่อนข้างได้ผลในขณะนี้เขาเพียงรู้สึกมีพลังและพลังงานและพลังเลือดของเขาก็ดีขึ้น หลังจากลุกขึ้นและยืดเส้นยืดสายร่างกายถังวูหลินก็อาบน้ำและเดินออกจากห้องออกมาข้างนอกให้หมด ในภูเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำมากแม้แต่ถังวูหลินก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นเขาสวมชุดทหารสีขาวแล้ว ชุดทหารตรงพอดีกับเขามากมันทำให้รูปร่างเพรียวบางของเขาดูดีขึ้นทำให้เขาดูเป็นฮีโร่มากยิ่งขึ้น ขยับร่างกายนิดหน่อยวันนี้เราจะเริ่มฝึกพิเศษกันไหมไม่รู้ว่าจะมีโครงการอะไรบ้าง หลังจากมีประสบการณ์การฝึกฝนบนเกาะปีศาจไม่ว่ากองทัพเทพโลหิตจะมอบการฝึกพิเศษอะไรก็ตามเขาก็จะไม่รู้สึกกังวลในใจอะไรจะทรมานร่างกายและจิตใจได้มากไปกว่าเกาะปีศาจ ท้องฟ้าในระยะไกลค่อนข้างไม่ชัดเจนอากาศเต็มไปด้วยหิมะและหมอกและมีเกล็ดหิมะปลิวไปในอากาศน่าเสียดายที่จิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันไม่มีคุณลักษณะน้ำแข็ง ไม่เช่นนั้น การฝึกฝนที่นี่น่าจะมีผลในการได้รับผลลัพธ์2 เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวใช่ไหม ถังวูหลินทันใดนั้นก็มีเสียงอันไพเราะดังขึ้น ท่านถังวูหลินหันกลับมาและเห็นหลงยู่เสียเร็วมากคุณอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ หลงยู่เสียส่ายหัวไม่ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาคุณคะแนนการประเมินของคุณออกแล้ว มากับฉันหลังอาหารเช้าเพื่อรับยศทหารของคุณในเวลาเดียวกันก็ประกาศการมอบหมายงานของคุณ ใช่แล้วถังวูหลินทุบหน้าอกของเขาด้วยมือขวาและกล่าวคำนับกองทัพเทพโลหิตให้กับหลงยู่เสวีย หลงยู่เสียก้าวไปข้างหน้าจับข้อศอกด้วยมือซ้ายของเธอและปรับตำแหน่งแขนของเขาด้วยมือขวาของเธอ มันต้องอยู่ในท่านี้ โดยให้หมัดอยู่เหนือหัวใจเล็กน้อยเข้าใจไหม ไปกินข้าวเช้ากันก่อนยังไงก็ตามอยากให้ฉันพูดอะไรกับคุณณจุดนี้แม้แต่หลงยูเสียก็รู้สึกตลกเล็กน้อยเมื่อนึกถึงใบหน้าที่สมเพชของเจียงฉีเย่ที่ขอร้องเขาเมื่อคืนนอนนี้ดูเหมือนนี่ฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความสุขที่ซ่อนอยู่ในใจสาวคนนี้ก็มีครั้งนี้ด้วย โอเคงั้นฉันขออันหนึ่งถังวูหลินกล่าว ทำไมคุณถึงกินเก่งขนาดนี้ หลงยู่สวียอดไม่ได้ที่จะถาม ถังวูหลินกล่าวว่านี่ฉันต้องมีพรสวรรค์อย่างไรก็ตามฉันยังกินได้น้อยลงฉันไม่จำเป็นต้องกินมากทุกครั้งอย่างไรก็ตามกินมากขึ้นจะช่วยให้ฉันฝึกฝนได้ หลงยู่เสวียเหลือบมองเขาด้วยความประหลาดใจพยักหน้าแล้วพูดว่ากินและฝึกซ้อมเหรอมันเกี่ยวข้องกับความสามารถของสายเลือดของคุณหรือเปล่า ถังวูหลินรู้สึกถึงบางอย่างในใจแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธและพยักหน้า ฉันพบกับเจียงฉีเย่อีกครั้งในมื้อเช้าแต่เมื่อเปรียบเทียบกับความมีชีวิตชีวาและความกระตือรือร้นของเมื่อวานวันนี้เธอไว้ผมเปียสองข้างและดูเหมือนเด็กสาวข้างบ้านด้วยสีหน้าสมเพช ถังวูหลิน